ดิฉันเชื่อว่าบ่อยครั้งที่เรามักจะได้ยินได้ฟัง หรือได้อ่านเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ จากสื่อเว็บไซต์ต่างๆ พวกเขาบางคนสามารถสร้างแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้คนทั้งโลกสื่อสารกันได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส บางคนคิดค้นทฤษฎีที่เป็นประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ส่วนบางคนก็สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้คนได้มากมาย ความสำเร็จของพวกเขาอาจจะดูยิ่งใหญ่ และสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้น มันก็เป็นเครื่องมือสะท้อนถึงความสามารถที่เขามีได้ดีเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับคนทั่วไป พวกเขาอาจจะดูเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ผู้คนรู้จักจากผลงานที่สร้างประโยชน์ให้กับคนจำนวนมาก ถ้าโฟกัสแต่สิ่งที่เป็นผลลัพธ์ อาจทำให้เราลืมนึกไปเลยว่า ยิ่งความสำเร็จมีมากเท่าไหร่ โอกาสผิดพลาดก็ยิ่งมากตามไปด้วย ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่คนประสบความสำเร็จจะเคยผิดพลาดมา และมันน่าจะมากกว่าคนอื่นๆเป็นร้อยเท่า เพียงแต่ความสำเร็จนั้นมันดูยิ่งใหญ่กว่า ทำให้หลายคนมองข้ามสิ่งเหล่านี้ ภาพที่สะท้อนความสำเร็จได้ดีแน่นอนว่าก็ต้องเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จนั่นแหละค่ะ อย่างเช่น นักแสดงชื่อดังดาราฮอลลีวูด กว่าพวกเขาจะเป็นแนวหน้าหรืออันดับต้นๆของวงการได้เนี่ย หรือได้รับการยอมรับชื่นชมยินดี มีแฟนคลับมากมาย พร้อมกับรางวัลการันตีในความสามารถ มันไม่ง่ายเลยนะคะ กว่าที่พวกเขาจะมีวันนี้ เขาอาจจะเคยแสดงหนังได้ห่วยแตกมากๆก็ได้ โดนคำวิจารณ์ลบๆ แม้แต่การแคสงานไม่ผ่านเป็นสิบๆครั้ง ก็สามารถเป็นไปได้ทั้งนั้น บนโต๊ะทำงานของคนที่ประสบความสำเร็จ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่บนนั้น แต่ไม่ถึง 10% ที่นำไปใช้ได้จริงๆ ที่เหลือก็คงต้องโยนลงทิ้งถังขยะ ถ้าเราลองมองข้ามความสำเร็จของพวกเขา แล้วหันไปสนใจเรื่องที่พวกเขาไม่เคยบอกเรามาก่อน เมื่อมองลงไปในถังขยะของพวกเขา เราน่าจะเจออะไร อาจจะเป็นแนวคิด สิ่งประดิษฐ์ การวางแผนที่อาจจะดูไม่ work เป็นพันๆชิ้นเลยก็ได้ กองขยะที่ถูกขยำ แล้วเต็มไปด้วยสูตรการคิดคำนวณ ไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ และโค้ดจำนวนมหาศาลที่อาจจะอยู่ในนั้น รวมทั้งความผิดพลาด พ่ายแพ้ จุดวิกฤตหลายจุดที่กองรวมอยู่ในถังขยะจนล้นออกมา แต่โชคดีที่ความพยายามมันไม่เคยทรยศใครหรอกค่ะ เมื่อมองย้อนกลับไปยังเบื้องหลังของความสำเร็จ สิ่งที่ทำพลาดและล้มเหลวระหว่างทาง สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เหมือนกับดารานักแสดงที่เคยเล่นหนังได้ห่วยแตก แต่มันไม่เคยสูญเปล่าค่ะ ถ้าเรานำเอาความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ไปปรับปรุงและแก้ไข ทำมันให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ความสำเร็จและอุปสรรคมันเป็นของคู่กันเสมอนะคะ ถ้าความสำเร็จเปรียบเสมือนวัตถุ อุปสรรคก็คงเปรียบเสมือนเงาของมันนั่นแหละค่ะ ยิ่งความสำเร็จยิ่งใหญ่เท่าไหร่ อุปสรรคก็จะใหญ่ตามมากขึ้นเท่านั้น หลายครั้งที่ลงมือทำอะไรสักอย่าง พอเราพยายามหลายๆครั้งเข้า แต่มันก็ยังไม่สำเร็จสักที หลายคนก็คงจะเริ่มท้อและอยากยอมแพ้ใช่ไหมล่ะคะ แต่ก่อนที่คุณจะยอมแพ้ ดิฉันอยากให้คุณลองกลับมาถามตัวเองก่อนว่า เราพยายามสุดความสามารถแล้วหรือยัง ถ้ายังลองลุกขึ้นมาลองใหม่อีกสักครั้ง ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันอาจจะอยู่ห่างจากจุดที่เราถอดใจเพียงไม่กี่ก้าวก็ได้ เพราะความสำเร็จต้องอาศัยความพยายาม และการอดทนรอคอยเพื่อที่จะได้สิ่งที่ต้องการ ซึ่งแต่ละคนก็มีความอดทนไม่เท่ากัน มีงานวิจัยหนึ่งค่ะในปีคศ 1972 โดยวอลเตอร์ มิเชล นักจิตวิทยามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ได้ทำการทดลองกับเด็กที่อายุ 4-6 ขวบ จำนวน 500-600 คนค่ะ โดยให้เด็กเนี่ยมานั่งในห้องทีละคน ให้เลือกขนมที่ชอบที่สุด 1 ชิ้น โดยจะเลือกกินขนมเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเด็กนั่งรอได้ถึง 15 นาที จะให้ขนมเพิ่ม โดยหลังจากการทดลองแล้วเนี่ยมีแค่1 ใน 3 สัดส่วนของเด็กเท่านั้นนะคะ ที่ยอมอดทนรอเพื่อที่จะได้ขนมเพิ่ม และได้มีการติดตามชีวิตเด็กเหล่านี้ พบว่าเด็กที่รอได้ส่วนใหญ่เนี่ยมักมีคะแนนสอบได้ดี ซึ่งแปลว่าความสามารถในการรอคอยเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับความสำเร็จของแต่ละคน การสร้างความสำเร็จก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้นั่นแหละค่ะ ทุกคนเริ่มจากการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในดิน จากนั้นก็ดูแล ใส่ปุ๋ย พรวนดิน รดน้ำให้กับมัน รอจนกว่ามันจะเติบโตและออกดอกออกผลให้กับเราได้ บางคนรอไม่ได้ก็ขุดมันขึ้นมาก่อนเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ไม่พบไม่เจออะไร ส่วนคนที่รอคอย จนเวลาที่มันเหมาะสมก็จะได้ผลผลิตที่สมบูรณ์ อยู่ที่ว่าเราจะรอคอยความสำเร็จได้นานแค่ไหน หรือเราจะล้มเลิกมันไปก่อน หากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ EP ถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ